สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ เพื่อนๆถามกันมาเยอะว่าพี่ญาเอาอะไรปั้นหมูกระเทียมพริกไทยดำมาดูกันเลยนะ เครื่องปั้น นั่นแหละ เนี่ยวิธีปั้นหมูกระเทียมพริกไทยดำของเราเนาะ ก็คือว่างก็อยากทำให้ดูอะเนาะ บางทีก็ไม่ว่าง ว่างๆก็ดูกันไปเนาะ ปั้นอย่างนี้นะ นี่ โอเคเนี่ย ปั้นอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็ไปวาง เอาวางเรียงเรียงเรียง อันนี้ต้องลองใบตองด้วยนะ เอา ต้องลองใบตองนะ ลองใบตอง ลองใบตอง นี่ดิเรียงไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้คือเรามาบอกวิธีปั้นว่าทำไมปั้นสวยจัง พี่ญาเอาอะไรปั้นหมูกระเทียมพริกไทยลูกละ5 บาท อ่ะดูเลยนะ ที่ตักไอติมเบอร์ใหญ่สุด อันนี้ของเราเบอร์ใหญ่สุดเนาะ เออ เรียงไปเรื่อยๆ เอาเรียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเต็มถาด เรียงไปเลย ตอนที่ลงคลิปให้ดูไม่ได้ให้ดูนะว่าเอาอะไรปั้น ลืม อันนี้เราก็มาลงให้ดูแล้วนะ แล้วไปทำตามกันได้นะ เห็นไหมสวย ถ้านึ่งด้วยใบตองแล้วมันจะหอมเนาะ นะถ้าใส่ใบตองแล้วมันจะหอม ถ้าให้ดีนะใส่ใบเตยลงไปสัก2-3 ใบในน้ำอะเนาะ จะหอม เวลาเราไปนึ่งอะต้มน้ำใช่ไหมต้มน้ำให้เดือดก่อนนะ แล้วก็เอาใบเตยใส่ลงไปในน้ำเดือดอะ น้ำต้องเดือดนะ ถึงจะเอาหมูเนี่ยไปวางอะ หมูลูกๆเนี่ยไปวางอะ ถ้าไม่น้ำเดือดนะมันจะแฉะๆเนาะ มันจะไม่แห้ง เวลาทอดแล้วมันจะเละๆ เอาเนี่ยดูนะ เอาปั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเต็ม อันนี้คือเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างนะ ว่าทำไมปั้นสวยจัง ลืมลงให้ดูในคลิปเอาดูกันไปแล้วก็กดติดตามกดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ญาเยอะๆนะ บ๊ายบาย พี่ญารักทุกคน